สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้อยู่ในสวนยางครับทำทีนเฮ็ดแนวคนขี่ยางพี่น้องคนยางอ่ะดูอ่ะเอาไว้ไว้ไหมเฮ็ดแนวคนยางพี่น้องทำโดยหมากยางแบบนี้นะพี่น้องเนี่ยไม่มันจังล่ะเฮาสิแนวนี่เฮาคนจังซี่นะผมเฮ็ดไว้สองสามอันพี่น้อง <laughs> บ่แม่นแนวเคาะหัวคนเด้นี่ <laughs> เฮาก็สิได้มาเอาแล้วครับเฮาเฮ็ดทำรองไว้เขาหยอดยางครับพี่น้องเขาหยอดยางหยอดน้ำกรดนั่นนะหยอดกรดแนวข้นหยอดน้ำกรดตัวนี้คือนี่ครับ พี่น้องขวดน้ำกรดเฮาเฮ็ดแนวนี้นะนี่มันจังบ่นี่มือนี่ปีดปีดนี่ใครจะบีบก็กดแนวนี่พี่น้องมึงเด้อข้างกดนี่เด้อปีดนั่น <laughs> คักบ่คักเนาะ
อืม
ครับตัวเนาะ
ครับอืม
เด้อเลยสมมุติว่าเฮาเฮาเอ็นเฮาเอ็นลงสิก็ได้นั่นคันบีดนี่ก็ปีดนั่นตัวนี้คือน้ำกรดผมผสมไว้แล้วล่ะไก่มือเล็กหน่อยปิ๊ยังเห็ดก็เลยมาเฮ็ดเตรียมไว้แนวข้นน้ำกรดเอ้าแนวแนวข้นน้ำกรดพี่น้องในป่ายางอาชีพสวนยางเช่าสวนยาง เตรียมไว้นี่แนวข้นแนวข้นยาง <laughs> ตัดผมใหม่พี่น้องส่งไก่สิลงหน้าเอาสั้นๆบอกว่าหมากยางเอาไปข้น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 พวกเสียงนกมาอัปเดตการเห็ดแนวข้นยางพี่ดอกพี่น้องแนวข้นน้ำกรดยางให้อยู่ดีสบายเด้อครับร่ำร่ำรวยรวยมีเงินมีทอง ความทุกข์ความจนให้หนีไปไกลนี่ร่ำรวยร่ำรวยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ